ที่สิบเอ็ดมาไหมคะ สิบเอ็ดใครคะ อ้าวยกมือให้ครูทราบหน่อย อ้าวตองเลขที่สิบเอ็ดข้อนี้ได้ผลบวกเท่าไหร่คะ ตองตอบเท่าไหร่คะข้อนี้ เท่าไหร่คะ อ่า ค่ะ ผลบวกได้เท่าไหร่คะหนู แปดสิบแปดใครตอบแปดสิบแปดบ้างคะ ใครตอบอย่างอื่นมีไหมคะ โอ้มะขามว่าไม่มีเลยเอาเดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ เราก็บวกจำนวนในหลักหน่วยก่อนนะคะขวามือสุดหรือตัวเลขสีชมพูนักเรียนเห็นชัดๆเลยนะคะ สองบวกกับหกอ่าเอาจำนวนมากไว้ในใจใช่ไหมคะอ้าวขึ้นมาสอง หกแล้วก็ไปก็ค่ะ หกแล้วเจ็ดแปด ได้แปดใช่ไหมคะอ้าวทีนี้เราก็เขียนแปดในหลักหน่วย ต่อไปก็หาผลบวกในหลักสิบสลีนาคะ จำนวนในหลักสิบ เอาเอามาบวกกันค่ะห้าบวกสาม ห้ารวมกับสามก็ได้เท่ากับ ห้าแล้วหกเจ็ดแปด เขียนแปดในหลักสิบ ข้อนี้ก็ตอบ เอาไหนอ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งตอบเท่าไหร่คะ แปดสิบแปดอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งว่าไง แปดสิบแปดข้อนี้มีการทดไหมคะ ไม่มีการทดเพราะว่าผลบวกในหลักหน่วยเป็นเลขหลักเดียวสองบวกหกเท่ากับแปดใช่ไหมคะเป็นเลขหลักเดียวก็ไม่ต้องมีการทดนะนะคะ ง่ายไหมมะขาม มะขามง่ายไหมคะ ทำได้นะคะ ถูกแล้วก็ต้องเรียบร้อยด้วยนะคะคุณครูจะดูคะแนนความ สะอาดเป็นระเบียบด้วยนอกเหนือจากถูกแล้วนะคะก็ต้องคะแนนความสะอาดความเรียบร้อยด้วยนะคะ ข้อที่สองค่ะมาดูข้อที่สองโจทย์ว่าไงคะ
สิบสองบวกด้วยสามสิ
เท่ากับเท่าไรอ้าวสาวรถตบมือให้โสรสหน่อย นี่ติดที่ปาก โสรสคะ สิบสองบวกด้วยสามสิบจำนวนใดเป็นตัวตั้ง สิบสองหรือสามสิบที่เป็นตัวตั้ง เอาใครว่าสิบสองคะโสรสบอกว่าเป็นสิบสองถูกต้องตบมือหน่อย ต่อไปค่ะชนันยู สิบสองเป็น เป็นตัวตั้งใช่ไหมคะ เลขจำนวนใดอยู่ในหลักหน่วยคะ เลขจำนวนใดอยู่ในหลักหน่วยคะ เลขสองเอาใครว่าสองอยู่ในหลักหน่วยคะนักเรียน ถูกต้องแล้วเลขหนึ่งอยู่ในหลักอะไรคะ หลัก สิบนั่นเองมีค่าหนึ่งสิบนะคะ ค่ะ บวกด้วยสามสิบ สามสิบ นั่นเลย อะไรเนี่ย โอ้โหไม่ออกเลยเนี่ย ยัดเลย เล่นทางนี้ฮะ แอดเลยแอดเลย แข็งแน่นเลยบี้เลย บวกด้วยสามสิบนะคะสามสิบเป็นตัวบวกเอา เลขใดอยู่ในหลักสิบคะ อ้าวเลขสามอยู่ในหลักสิบใครว่าเลขสามอยู่ในหลักสิบคะนักเรียนถูกต้อง เลขใดอยู่ในหลักหน่วย กัญญาคะเลขใดอยู่ในหลักหน่วยคะ สามสิบค่ะ เมื่อกี้เพื่อนบอกว่าสามอยู่ในหลักสิบแหละ คะ ศูนย์อยู่ในหลักหน่วยเก่งมากค่ะ อ่านักเรียนทราบแล้วนะคะว่า ตัวตั้งเลขใดอยู่ในหลักอะไรบ้างแล้วก็ตัวบวกด้วย เดี๋ยวมาแสดงวิธีทำกันค่ะนักเรียน วิธีทำ นะคะ คุยเก่งจังไหนเสร็จยังอันนี้ ข้อสองแล้วเร็ว ทำไมมีสองบรรทัดอะ ลบออกอันนี้มาตอบตรงนี้ กี่กี่อันนะเนี่ย
สองผลสรุปแล้วองุ่นมีแอปเปิ้ลนั่นเองสามผล
คุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู เรามารู้การบวกการรวม การก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู
คะนักเรียนอ้าว ตัวตั้งคืออะไรคะ สิบสองนักเรียนก็เขียนสิบสองไปก่อนนะหนึ่งอยู่ในหลักสิบสองอยู่ในหลักหน่วย ต่อไปตามด้วยเครื่องหมายบวกเอาอยู่กึ่งกลางระหว่างสิบสองกับสามสิบนะคะบวกด้วยสามสิบ อ้าวเลขสามหรือเลขศูนย์ตรงกับเลขหนึ่งคะนักเรียนเลขสามอ้าวนะคะ เพราะอยู่ในหลักสิบเหมือนกันแล้วก็ศูนย์ตรงกับสองก็อยู่ในหลักหน่วย ธนรัตน์ตอบเท่าไหร่คะข้อนี้ เท่าไหร่คะ สี่สิบสอง กลุ่มที่หนึ่งบอกว่าตอบผลบวกเท่ากับสี่สิบสองกลุ่มที่สองนะคะ อ้าวมาดูกันเลยบวกหลักอะไรก่อนคะหลักหน่วยหลักหน่วยมีจำนวนอะไรบ้างคะสองบวกศูนย์ สองบวกศูนย์ก็ได้เท่ากับ สองนะคะต่อไปค่ะ มาบวกหลักสิบนะคะ สิบบวกสามสิบก็เป็น สี่สิบ ตอบ สี่สิบสอง ใครถูกบ้างคะ โอ้โหเก่งจังเลย
มาเถิดคุณหนูเรียนรู้บวกลบไม่นานก็พบวิธีเข้าใจบวกลบน่ารู้ให้หนูเข้าใจแสนง่ายเพียงได้ลองดู การบวกก็คือการรวมการเพิ่มจำนวนให้มาก
ต่อไปข้อที่สามนะคะ ได้หรือยังคะข้อที่สาม ไหนใครเสร็จข้อที่สองแล้ว โอ้เยอะเลยใครยังไม่เสร็จมีไหม